ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน ตอนนี้ยายก็มาอยู่บ้านคนดังคนหนึ่งนะคะ ใครๆก็คงจำได้นะว่ายายอยู่ตรงไหน อยู่บ้านใครเนาะ ถ้ามี ถ้ามีคนนี้อยู่นี่ก็ต้องรู้ว่ายายอยู่บ้านใคร ยายอยู่บ้านใครวะฮะ อิจฉามาแล้วนี่ ตัวอิจฉา อุ้ย น่าเกลียดเอ้ย ไปพุ่นไปเก็บผักไม่เอา ไปเก็บผักก่อน เฮ้ยเสียงตัดหญ้าที่ไหนวะ โอ้ผู้บ่าวตัดหญ้าแอบดูผู้บ่าวตัดหญ้าก่อน อืม อืม มันลุกจนแถไปไม่ได้ จุดชวนลมโอ้ <coughs> เบิ่งเอาในจุดชวนรวม นู่นคนนั้นก็มาแล้ว อืม หืม เอาไปเล่นอะไรนักหนา ปลูกต้นไม้หมดเลย <coughs> หาเก็บผักไปกินกับลาบก่อน อืม เก็บสะเดาโอ้สะเดาทำไมมัน ขี้ไล่แท้วะ สะเดา นั่นกินเนาะ มดกิน แมลงกัด มันบอกงามเด้ โอ้ย ขี้ไล่จังเลย ฮะ ใครอะ เข้าไปอยู่ตรงนี้ใครเนาะ อืม อุ๊ย <laughs>